สามโคกเรดิโอ
เออคือ เห็นในเนี่ยช่วงนี้มันฮิตเล่นในนี่กันอะคำคมที่มันไม่คมที่มันเป็นมุกแป๊กอะ แล้วมันมีอันหนึ่งที่ที่ที่น้องเขาพูดว่าแบบ อะไรนะคนเรา ไม่ต้องไม่ต้องเกิดมาเพื่อแข่งขันเพราะไม่ใช่ไก่ ทีนี้ก็เลยมีคำถามเว้ย คือคือคือมันกลายเป็นคำถามขึ้นมาจริงๆว่าแบบ
ก็มันตลกอ่ะ
แล้วไก่มันขันทำไมวะ เออ
ทำไมไก่มันต้องขันตอนตะวันขึ้นด้วยคะ
ไปไปตัด
คุณหมอ
มันขันตลอดเวลาแหละครับถ้ามันเห็นคนแปลกหน้า
อ้าว
เอาจริงดิ
อ้าว
อ้าวแล้วความรู้ตั้งแต่เด็กๆที่
เดี๋ยวนะ
เอา
เราเคยเรียนกันมาว่า แบบตะวันขึ้นก็จะเอกอีเอกเอกอะไร
แต่
อืมเอา
อย่างเงี้ย
แต่เราก็เคย
งี้ดีกว่า
ก็ไม่ใช่ความจริง
ได้ยินตอนมันตอนอยู่
เอางี้ดีกว่าเรามาเรามาเรามาคุยกันดีกว่าว่าทำไมไก่มันถึงขัน
เออฟีเจอร์ของมันคืออะไร
ไก่ ฟีเจอร์ฟีเจอร์การขันของไก่มันคือการ ส่งเสียงเตือนส่งเสียงเตือนเมื่อเจอสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งประหลาด อ่าทีนี้เนี่ยแสงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ามันคือสิ่งประหลาด
เหมือนเหมือนเหมือนหมาเห่าอย่างเงี้ยเหรอ
นี่แสงอ่าแสงคิดคิดสภาพไก่เนี่ยมันมันจะมีความสามารถ รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงก็ได้ค่อนข้างเร็วอย่างเช่นจากมืดมาสว่าง พระอาทิตย์ขึ้นอ่ะมันคือการเปลี่ยนจากมืดมาสว่างอย่างรวดเร็วมันก็เลยขัน
แค่เนี้ย
เออแล้วพอทีนี้
ไม่เท่เลย
มันก็มีมันก็มีแบบว่าถ้าสมมติว่าไก่ตัวผู้ได้ยินเสียงขันของไก่ที่อยู่ใกล้ๆกันก็จะขันตอบ
อ่า
เออ
เพราะว่าอันนั้นก็ถือเป็นเป็นเป็นสิ่งแปลกประหลาดเงี้ยเหรอ
เหี้ย
ใช่ใช่แล้วก็
เฮ้ย <laughs> ปัญญาอ่อนเดี๋ยว
โคตรตลกเลยอ่ะ อันนี้ตลกกว่ามุกของน้องเขาอีกนะเนี่ย
แล้วก็พอ
มันมันเหมือนแบบ
แล้วก็พอเวลา มึกนึกนึกถึงนึกถึงเนี่ยนึกถึงหมาเห็นหมาเห็นคนแปลกหน้าแล้วเห่า
มันเหมือนมันเหมือนเวลา อืม
เออกับอีกแบบก็คือเวลาเราไปบ้านไหนอะที่ ที่มีไก่และไก่ขันอะ นั่นแหละมันคือขันใส่เราขันไล่เรา
อ๋อ ซึ่งลักษณะมันเหมือนหมาเห่าจริงๆด้วยเนาะ
แค่นั้นเลยเหรอ
อืมมันคือ มันคือวิธีการวิธีการตอบสนองกับสิ่งสิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งแปลกหน้า ของไก่อีกทีหนึ่งอืม
ไอซี
อ้าวแล้วแล้วโทษโทษอันอันอันนี้ถามที่ขันแบบตอนเช้าที่มันแบบเอกอีเอกเอกแล้วที่เวลาแบบไปเจอมันแล้วมันแบบ กุ๊ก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 อันนั้นคือไม่ได้ขันใช่ไหม
มันมีอ่าช่วงเวลาช่วงเวลาเนี่ย
อืม
อ่าช่วงเวลาของแต่ ของวันก็มีผลกับเสียงขันเหมือนกันอย่างเช่น ช่วงเช้าอ่ะจะมี
ฮะ
จะมีลักษณะของเสียงขันที่ดังกว่าปกติ เออ ซึ่งมีงานวิจัยของอยู่ใน The Current Biology ก็บอกว่ามันเป็นผลจากอ่า biological clock ในตัวไก่ ทำให้มันขันในเวลาเช้าตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบ
คือนาฬิกาปลุกธรรมชาติของสังคมมนุษย์
ใช่เหมือนในการปลุกธรรมชาติทำให้แบบต้องขันแต่จริงๆแล้วเขาบอกพฤติกรรมของไก่มันคือแบบเวลาเห็นสิ่งแปลกปลอมสิ่งแปลกหน้าหรือแบบ แสงจ้ามากๆมันก็มีการตอบสนองด้วยการขันอยู่แล้ว อืม
ก็ก็ก็เหมือนนกตอนเช้าที่มันร้องจิบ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 ตอนแดดออกอย่างนั้นแค่นั้นใช่ไหม
ใช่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 ประมาณนั้นเลย
ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรทั้งสิ้นก็คือกูกูเป็นไก่กูเดินกุ๊กกุ๊กกุ๊กอยู่มีแสงเข้าตากูตกใจกูร้อง
โห
อ่าใช่เออ
อ่ะ
แต่ว่ากรณีของตัวตัวผู้มันก็มีเงื่อนไขอื่นนะอย่างเช่นแบบ
เมื่อกี้
อีตัวผู้เขต A ขันเสียงดังมากูต้องขันตอบกลับ ก็มีปัจจัยนี้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ ใช้ขิงกันได้ด้วย
คล้ายๆหมาหอนเนาะ คล้ายๆหมาหอนเนาะ
เออ
ประมาณ
หมา
กำลังจะถาม
นั้นไหม
เห่า
พอดีว่ามันมันเหมือนหมาหอนไหม
อืม
แบบหอนหอนแล้วก็หอนกันไปทอด
เป็นหมาหอนไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ใช่มีการมีการขันต่อกันเป็นทอดๆก็มี แต่ว่าวิธีการทดลองที่มันอยู่ในงานวิจัยอ่ะเขาก็จะใช้วิธีแบบให้ไก่อยู่ในห้องมืดแล้วก็แบบกระพริบไฟแรงๆแล้วมันก็จะขัน
อืม
อืม ตกใจน้อง
โถลูก
สรุปคือน้องไม่ได้ตะโกนอะไรเลยน้องแค่ตกใจแล้วน้องก็ร้องไปตามธรรมชาติแต่แค่ไก่มันเสียงดัง
แล้วก็มีอีก
อ่ะซึ่งมันต่างต่างจากเสียงอันนี้ใช่ไหมกระตากกระตากกระตากแบบสติแตกของไก่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่คนละแบบกันแล้วก็มีอีกแล้วก็มีอีกงานวิจัยที่แบบ
อ่า
เอาไก่ที่เลี้ยงตามปกติอะไปไว้ในห้องที่มีแสงสลัว คือเปิดไฟให้มีความสว่างอยู่ที่ประมาณหนึ่งตลอดเวลาเงี้ย แล้วมันเป็นเหมือนกับ biological clock ที่พอครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปุ๊บมันก็จะขันเวลานี้ทีหนึ่ง
อืม
ด้วยเหมือนกันก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วปัจจัยการขันของไก่อะแม่งมีหลายเรื่องมากแต่ว่าเขาเชื่อว่า biological clock ของไก่อะมันเที่ยงตรงมากขนาดที่ว่า พอถึงตอนเช้าก็จะขัน แต่ว่าปัจจัยการขันมันก็มีเรื่องอื่นอีกไง อืม
อ๋อ สรุปก็คือขันเพราะสภาวะแวดล้อมเปลี่ยนแน่ๆอันหนึ่งอีกอันหนึ่งคือขันเป็นเวลา
ใช่ biological clock
มันเลยเป็นนาฬิกาปลุกของชุมชนมาแต่นะเนิ่นนานสินะ
อืม
ใช่ ทีนี้ ไอ้ที่อะไรนะที่น้องเขาพูดเขาบอกว่าไม่ ทำไมเราต้องแข่งขันเราไม่ใช่ไก่ใช่ไหม เออจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> จะบอกว่าบ้านเราเนี่ยมันมี มันมีแข่งขันจริงๆแต่ว่าไม่ได้เอาไก่มาแข่ง
เอานกมา
ฮะ
อืม
แข่ง
ถูกต้องเอานกมาแข่งครับ
เอานกกรงหัว เอานกกรงหัวจุกมาแข่งกันมันคือนกเขาแหละ
มัน
คืออะไร
ใช่ไหม
ไม่ใช่
คือนกเขา
The Voice เวอร์ชัน
ไม่ใช่
ชวา
ใช่นกเขาปะ
นกเหรอ
กับนกเขาใหญ่
อ่า
เออ
นกเขาใหญ่
อืม
มีอันนี้อีกนกปลอด
ไม่แต่ว่าแต่ว่าสมาคมสมาคมจริงจังเลยอะก็คือเป็นนกเขาชวากับนกเขาใหญ่ สนามแข่งสนามแข่งประจำภูมิภาคอาเซียนก็จะอยู่ที่ยะลา
อืม อ้าวทำไมนกเขาใหญ่ไม่อยู่โคราชอ่ะ
อันนั้นมันเขาใหญ่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นการแข่งขันระดับอาเซียนเลยเหรอ
ขำเนาะ
มีใช่มีแข่งขันระดับอาเซียน
ใช่ใช่
โหแสดงว่าภูมิภาค
มีอินโด
เราเคยตามคุณลุงไป
นี้แบบว่านิยม นิยมเลี้ยงนกเอาไว้ขันอะไรเงี้ยเหรอ
เขามีเขามีการประกวดกันจริงจังนะว่า
แต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
ประประประกวด
คุณแต้มครับเอาก่อนนะ
ประ อ่าคุณแต้มให้ให้คุณแต้มมา
คุณแต้มจะพูดว่า
มีเคนมีเคนมีเคน
อ๋อคือเขาประกวดกันยังไงอ่ะ
อ๋อไม่เราแค่จะโม้ว่า อ๋อ ก็คือว่า เราจำไม่ได้เราจำไม่ได้แต่ภาพที่เราจำได้ตอนที่เราไปกับคุณลุงเนี่ยก็คือว่ามันจะมีเหมือนเป็นสนามฟุตบอลใหญ่ๆแล้วก็มันจะเป็นเสาเสาแป๊บอะ สูงๆขึ้นไปเพื่อที่จะเอาไว้ให้แขวนเอ่อ กรงนกแล้วมีนกอยู่ในนั้น แต่เราอะจำไม่ได้ว่า คือนกมันร้องแล้วแบบเขาจะเปรียบเทียบกันยังไงอะไรประมาณเนี้ยเออเราอันนั้นอะจำไม่ได้แต่จำภาพแค่
เขามีเขามีการให้คะแนนการ เขามีการให้คะแนนการร้องของนกเขาจะมีการแบบน้องรถน้อง นกร้องพยางค์ชัดไหมพยางค์หน้าพยางค์กลาง จำนวนพยางค์ในการร้องจังหวะนอกจังหวะในน้ำเสียงคือแบบเหมือนแข่งร้องเพลงอ่ะ
อ๋อ
อืม
อ่าอ่าอ่า
แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่านกนกเขาจะร้องตามที่เราต้องการ
มีครับเอ่อเนื่องจากเรามีมีน้า ที่เขาเป็นทีมแข่งนก ทุกวันอาทิตย์ก่อนช่วงโควิดอะนะเขาจะต้องเอานกของตัวเองอะนี่คือกรงนกก็ยังอยู่อยู่ตรงใต้ถุนบ้านเราเนี่ย จะต้องเอาไปแข่งแล้วเอ่อ
อ่า
การแข่งจะมีสองประเภทข้อหนึ่งคือร้องชัดร้องดี อีกประเภทก็คือร้องรัว คือมันจะมีพยางค์อยู่คือนกที่ดีอ่ะอ่ะอันนี้คือเป็นวงการนกกรงหัวจุกที่เป็นพวกเหล่านกประหลอดต่างๆเนี่ย
วะ
ถ้าร้องชัดร้องดีอ่ะมันจะมีคำมันจะมีคำที่เขาแปลเป็นภาษาไทยอ่ะนี่เราลองหาดูเขาแบบเอ่อ ถ้าเทพสุดๆอ่ะมันจะมีเจ็ดพยางค์ซึ่งไม่ซ้ำกันเราจำไม่ได้มันเป็นพยางค์อะไรบ้างแต่นี่คือมี เอ่อมีสี่พยางค์มันจะร้องว่าเหลียวเลี้ยงยอฝกอะไรของมึงเนี่ย <laughs> จริงๆจริงๆนกมันก็เลี้ยงจุ๊บจิ๊บอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเว
อ๋ออ๋อ
เวลาเขาฟังเขาจะฟังเป็นคำๆอย่างเงี้ยโหคำว่าเหลียวมันชัดมากเหลียวเลี้ยงยอฝกอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่ว่าตัวที่เทพสุดๆจริงๆอ่ะมันไปได้ถึงเจ็ดพยางค์ซึ่งไม่ซ้ำกัน อยู่มาแบบ
อ๋อ
แบบอีเคสทำอะไรอยู่จ้าอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มัน
อันเนี้ยคือหนึ่งหนึ่งตับเราไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ขอโทษทีแต่ว่า
อืม
มันจะมีแข่งประเภทที่ใครรัวไอเนี้ยได้มากที่สุดในรอบรอบหนึ่งนาทีหรือรอบเวลาที่เขากำหนดด้วย เออ
<laughs> รอบขันครับเขาเรียกรอบจับตับคิดเป็น
อ่าครับครับ
อ๋อ
เป็นรอบไปนั่นอยู่
เราจำได้ว่าแบบเออ ทุกทุกวันอ่ะคุณลุงจะแบบจะไปผิวปากเล่นกะนก ทุกแบบบ่อยๆอ่ะเออแล้วก็นกมันก็จะแบบเหมือนแบบร้องกลับมา
อืม
อ่า
เหมือนแบบเป็นวิธี
เขา
ทีนี้
การฝึกนกอ่ะ
อ่าวิธีฝึกนกเขาจะมีการทำเสียงเรียนทีนี้มันก็เลยมีเทคโนโลยีที่ขายกันแบบที่หมีเคนเอามาให้ดูในในแชทอะว่ามันเป็น มันเป็นกล่องบันทึกเสียง เออกล่องบันทึกเสียงนกก็คือเปิดเลียนแบบแล้วมันขันต่อ
ตีน
ว่า
คือ
มีงี้ด้วย
คือ อ่ะคือที่ผมส่งลิงก์ในในกลุ่มคุณหมอขานะครับเป็นลิงก์ใน Shopee ขาย Flash Drive นก ที่มีเสียงร้องนก สุดตีน
น้าเราน้าเราเอา YouTube ไปเปิดไม่ต้องไปโหลดนะครับใน YouTube มีหมดเลยเสียงต่อเสียงต่อนก เสียงต่อนกสองชั่วโมงมึงเปิดไปเลยเปิดไปปั๊บเป็นเสียงนกเจ้าเจ็บจี๊ดจี๊ดจี๊ดแต่ฟังมันเพลินดีนะมันเหมือนแบบเราไปอยู่ในป่าแล้วก็มีเสียงน้ำตกไหลอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นเสียงนกที่มันมันกำลังอะไรนะเมื่อกี้ฉกเหลียวเจ้าตุ่มตูมเจียวอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้ มันตื่นตาตื่นใจได้เนี่ยตื่นตาตื่นใจเหมือนกับที่เคนเป็นอยู่ตอนเนี้ยตอนนั้นคือไปสัมภาษณ์น้าเขาโหแล้วมันมันวิธีการแข่งมันเป็นยังไงแล้วทันใดนั้นเองอยู่น้าเขาลุกขึ้นแล้วก็เดินไปหลังร้านคือเขาอยู่ที่ร้านไงเดินไปหลังร้านแล้วก็มองไปที่ต้นไม้ที่อยู่ไกลๆบอกว่ามันมาแล้วนกที่ต่อไว้
เออ
ก็คือเปิดเพลงเนี่ยต่อนกที่มันมันบินอยู่อย่างอิสระเพื่อแบบหวังว่าจะครอบครองเป็นของตัวเองไอ้ตัวเนี้ยเสียงดีมากแกตามมานานแล้วไม่แน่ใจว่าอาจจะหลุดมาจากกรงของใครมันไม่ควรจะเป็นนกที่บินอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยในที่สุดเขาก็ได้ครอบครองไอ้ตัวนั้นขึ้นมา
เออ เออเออ
<laughs> ไปแข่ง
เชี่ยนกยังมีวงการแมวมอง
เจ๋งว่ะ
มีเวทีประกวด มี The Voice มีเวทีแร
ใช่
แล้ว
ปโหสุดตีน
ใช่เราจำได้ว่ามีเออ
แล้วแล้วแข่งกันทุกวีคด้วยนะตอน
เออ
สมัยก่อนแข่งทุกวันเลย
อันนี้ก็แบบแข่ง
คือคือ
แล้วก็แบบเรียงเรียงกันเป็นเหมือนแบบสวนยางเลยอะแบบอื้อหือทั้งบาง
กันทุกวีคก็คือ
คือ คือเราคิดภาพตอนแรกอะนึกว่าเหมือนแข่งไก่ชนแบบเป็นชุมชนหรือแบบสนามใหญ่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันมีสมาคมจริงจังกติกาการแข่งจริงจังการติดธงการให้คะแนนแบบ เช็ดแค่
เออเออเป็น
ใช่อย่างนั้น
สุด
ทัวร์นาเมน
เลย
ว่ะ
ต์ครับ
แล้วระดับอาเซียนนะครับ
สุดว่ะ
อินโดมาเลบรูไน
นอสตาเจียสุด
ราคานกก็ ราคานกก็มีดีดไปเจ็ดหลักนะครับ อายุสั้นๆตัวเล็กๆอย่างนั้นนะ
ๆใช่ใช่
ไก่ไก่ไก่ไม่ได้แข่งขัน
สนุกสนุกวงการเนี้ยสนุก
ไก่ไม่ได้แข่งขันเป็นนกเขาเอามาขัน
ครับ
อืม
เหี้ย
ดังนั้นที่น้องน้องอะไรนะ
แข่งขันจริงๆอ่ะ
น้องฟิสิกส์โอลิมปิกตอนนั้นพูดอาจจะแบบไม่ถูกก็ได้นะ <laughs> คือการแข่งขันมีอยู่จริง
ไม่ไม่ไม่เราเราต้องไปเสริมไงว่าแบบอะไรนะน้องเขาบอกว่าคนเราไม่ใช่ไก่ไม่ใช่แข่งขัน
กะ ไม่ใช่ไก่
แต่ถ้าคุณเป็นนกคุณยังต้องแข่งอยู่
อ๋อ อ่ะได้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 ครับขอให้น้องเข้าสู่วงการนก
โอเค อาจจะต้องไปตอบน้องเขาเนาะ น้องน้องอาจจะน้องเป็นนกก็ได้นะอะไรเงี้ย
แต่แต่ตอนนี้กำลังช็อกสองเรื่องคือเห็นนกกับเรื่องหนึ่ง
ไปแล้วค่ะบาย
กับกับที่ช็อกอีกเรื่องหนึ่งคือสรุป
โอเค
ไก่มันขันคือไม่มีฟังก์ชันเหี้ยอะไรเลยนอกจากมันเหมือนหมาเห่าธรรมดาอันนี้คือช็อกยิ่งกว่าอีก
ที่มันก็มีมันก็มีอยู่มันก็มีอยู่
มีมีก็ไบโอโลจิ
แบบ original clock ของน้องไง
ไอ biological clock ไง
เออเออไม่หรือไม่มันก็เจอผีแบบอะไรนะตีหนึ่งลมพัดตีสองลมเปิดอะไรเนี่ยพอเช้า
เออ
ไม่เรา
เช้าปั๊บผีมา
เออ
เรา
พอดี
เราคิดว่ามันจะเหมือนฟังก์ชันแบบอ่าอะไรนะ mate mating หรือสื่อสารกันในกลุ่ม
อรุณเบิกฟ้า
หรือเออหรือเป็นฟังก์ชันเพื่อเพื่อความอยู่รอดของตระกูลไก่อ๋อเปล่าก็ก็แค่
นกกาโบยบินเนี่ยเหรอ
ภาวะแปรเปลี่ยนมันก็เลยร้อง เชี่ย
ใช่ไก่แบบ
เออเนี่ยกำลังกำลังสงสัยว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าขันวะ
เพราะว่าถ้าอ่ากระบวนการการออกเสียงอ่ะมันเป็นการ โก่งคอออกเสียงมันไม่ได้แบบการออกเสียงปกติ
อ่า
นึกภาพออกไหมครับอืม
ทุกคนกำลังโก่งคอตามนะครับตอนนี้
มันมีการ ทุก
เราจะไม่ถามเพราะว่าเรากลัวโดนแคปเพราะเราตะกี้เราก็แคปคนอื่น
ทุกคนกำลังทุกคนกำลังพยายามขันอยู่
เป็น แต่ feeling ไก่อะมันคือจังหวะถ้าขันนะถ้าเคยเห็นไก่ขันก็คือจะมีการเกร็งคอโก่ง
อ่าอ่า
ก่อนแล้วมีการหายใจเข้าก่อนที่จะออกเสียงออกไปอะ
มันชาร์จใช่ไหม
อ่ะ
มันชาร์จอ่ะ โอ้
อ๋อแบบมันท่าแบบอย่างงี้ก็
อื
เออ
ม ไม่ได้เป็นการร้องเป็นการขัน
ไม่ได้การร้องอืม
หมาตอนมันหอนเนี่ยมันก็เป็นพฤติกรรมแบบนี้เลยปะที่โก่งคอหอนหรืออะไรประมาณนี้
ไม่หมาหมาหอนหมาหอนเขาบอกว่าพฤติกรรมมันมีสองอย่างมันมีเรื่องของ เรื่องของ mate ใช่ไหมล่ะมันมี mating ด้วยหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ
อืม
อ่าการรับรู้การรับรู้คลื่นไฟฟ้าบางอย่างที่ไม่สามารถที่มันต้องตอบสนองด้วยการหอนแทนที่จะเป็นเห่า
เห็นผี
ดูน่ากลัว
ไม่
ไม่รู้เขา
ขึ้นมาทันที
อาจจะเป็น เฮ้ยมันอาจจะเป็นพายุสุริยะก็ได้นะเว้ย
โอเค
ไม่รู้ไม่ไม่มีถึงขนาดนั้นมั้งแต่รู้แต่รู้แค่ว่าพายุสุริยะก็เคยทำให้
อาจ อาจจะเป็นพลังจิต จาก
อืม
ก็ก็เคยทำให้อะไรนะก็เคยก็เคย
X-Men ครับคุณ
เคยทำให้พวกกลุ่มพวกที่ใช้โซน่าในการเดินทางอย่างพวกโลมาหรือวาฬมีปัญหาเหมือนกันนะ
ทำให้อะไรนะ
เอาเหรอ
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
อื ม
อ่าเก็บไว้ค่อยคุยกันโอกาสหน้าแล้วกันครับ
ได้
เจ วานหอน
บาย
บาย
ใบจริงสักที
บายสามรอบ